เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เราเห็นผ่านตากันบ่อยมากสำหรับคนที่ข้ามเวลา และรอบนี้ก็กลับมาอีกครั้งและขอบอกเลยว่ามีรูปภาพมายืนยันด้วย เป็นภาพถ่ายที่เขาอ้างว่ามันมาจากปีคศหกพัน ซึ่งถือว่าเป็นปีที่ไกลมาก เพราะว่าตอนนี้เป็นปีคศสองพันยี่สิบ โดยเรื่องราวนี้มีหนุ่มผู้หนึ่งที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อที่เขาได้อ้างว่าตัวของเขาเองได้เดินทางมาจากโลกอนาคตซึ่งอยู่ในปีคศหกพัน พร้อมทั้งบอกเหตุผลว่าที่ไม่อยากเปิดเผยตัวตนเพราะไม่อยากให้เส้นเวลาได้รับการกระทบกระเทือน เรื่องราวที่เขาเล่าในคลิปความยาวประมาณสิบนาทีเลยทีเดียว โดยสรุปได้ดังนี้เขาเล่าว่าในอนาคตที่เขาอยู่นั้นมนุษย์กับ เอ ไอ ได้วิวัฒนาการจนกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสุดยอดการแพทย์ได้พัฒนาไปก้าวไกลมาก มนุษย์สามารถหาหนทางในการรักษาโรคมะเร็งได้แล้ว แถมยังทิ้งให้การเมืองการปกครองเป็นเรื่องของ เอ ไอ ไปอีกด้วย แต่ก็น่าแปลกในปี หกพัน ซึ่งผ่านไปหลายปีมาก ยังใช้คำว่า เอ ไอ กันอยู่เลย ไม่มีการพัฒนามากกว่านี้เลยเหรอ นี่คือคำถามที่สงสัยสมัยก่อนในเมื่อสักร้อยปีที่แล้วเราได้ยินคำว่าปฏิวัติอุตสาหกรรม มาตอนนี้โลกปัญญาภิวัฒน์ นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ และตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ เอ ไอ ซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์ และทำไมนานขนาดนั้นไม่ใช้คำอื่นกันบ้างเลยเหรอ โลกนี้อยู่แค่ เอ ไอ อย่างนั้นเหรอ นี่คือคำถามที่ยังสงสัยอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้พอเพียงแค่นั้น เขาได้เล่าเพิ่มเติมอีกว่าในปี หกพัน มันเปรียบเสมือนเมืองแห่งความสมบูรณ์แบบ แล้วเขาก็เอารูปของเมืองที่เขาอยู่ออกมาโชว์ให้ดูเป็นรูปภาพที่ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ได้อธิบายว่ามันเป็นภาพของเมืองแห่งอนาคตที่มันเบลอแบบนี้ เพราะว่ามันเกิดจากกระบวนการที่เกิดขึ้นตอนนั่ง Time Machine มา มันเลยทำให้ภาพก๊อปปี้เกิดอาการบิดเบี้ยวและเพี้ยนไป ทั้งนี้ในช่วงท้ายคลิปเขาก็กล่าวถึงเพื่อนคนหนึ่งทั้งน้ำตาที่ต้องพลัดพรากจากกันมาอยู่ในคนละช่วงเวลา เขาเองก็อยากจะเจอเพื่อนคนนั้นอีกสักครั้ง ถ้าใครได้ดูในคลิปคลิปของเขาและเข้าไปดูในความสงสัยต่างๆ มันมีจุดบกพร่องมากเลยสำหรับการที่เขาอ้างว่าเขามาจากโลกอนาคต